ขอสวัสดีทุกๆคนกันด้วยละกันนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นี่เองวู้วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าแซนกันนั่นเองนะคะทุกคน แซน ว่าแต่ใครมันเศษหมามาเนี่ย ดูสิ มันไม่กัดกระดูกแกเหรอเนี่ยฮะ
ไม่
<laughs> แกเป็น monster กระดูกอะมันไม่กัดแกเหรอ
นะมันไม่ตัด
เหรอ
มันไม่ตัดที่มันลากหนู
โอเค วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะ เพราะว่าเรามาลงคลิปวันนี้ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ 1:30 <laughs> งงดี 1:30คืออะไร ก็ประมาณ จะ2 ทุ่มอ่ะ 1:30 จะ 1:30แล้วนะทุกคนก็มาลงคลิป โอเค งั้นก็ถามว่าวันนี้จะลงคลิปอะไร ไม่รู้ <laughs> เจ้าแซนเนี่ย พาชวนมาเล่นไหมครับ ก็เลยมาอัดเอาไว้นะทุกคนก็เวลาจำกัดนะ
อืมเอ้ย
เราก็จะไม่มีอะไรมากนะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านไม้แข่งกัน จากคลิปที่แล้วที่เราลงไป ก็ถือว่ามีคนดูเยอะอยู่นะ โอเค งั้นไปสร้างกันเลย คือทุกคนก็จากคลิป <laughs> ลืมหลุม จากคลิปที่เราเล่น Roblox ไปนะ เราก็บอกไปแล้วนะว่าทำไมเราไม่อยากลงคลิป Minecraft เพราะว่าโฆษณาเยอะ
ลากตรงนี้
มีโฆษณาเยอะมาก ใช่
ผมมาติดเฟอร์นิเจอร์ไม่เสร็จ
แล้วก็แบบ <gasps> มันไม่ใช่ Minecraft จริงอะก็แบบมันมีของที่เราไม่อยากเล่นอะมันมีของน้อยอะทุกคน แบบเข้าใจปะ Minecraft ของจริงก็โหลดไม่ได้ เสียเงิน <laughs> เศร้า เพื่อนก็ยังไม่มีเล่นด้วย
เฮ้ย
โอ้
นี่ตัวหนึ่ง
เศร้าเลยชีวิต อะไร
มาปากมา
ก็แค่หมาป่าไง อ๋อทุกคนแล้วก็เจ้าแซนเนี่ยมาเศษหมามาเยอะมาก
มาปากมานะ เฮ้ย
ก็หมาเราเป็นตัวไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
โอเคตัวนี้นะ
มาตัวนี้มันมามา
เจ้าแซน
ฮะ
แกอย่าเอาไอ้สีเนี่ย สีปลอกคอตัวเนี่ย เนี่ย เจ้าตัวเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ฮะ
อย่าเอามาซ้ำกับหมาของฉันสิ เข้าใจไหม
โอเค
โอเคมา เริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะจบคลิปไม่ทัน
โอเค
เอาตรงไหนดีอะ
แล้วตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราอย่าพึ่งอันนี้นะ
พอ
ตรงไหนดีอะ
เอ
ต้นไม้เยอะเหลือเกิน
อ เออ
เอาเป็นว่าเอาไว้ตรงพื้นเลยดีกว่า
ตะโปนที่
ไม่เอา
ตรงปืนเหรอก็ได้
ตรงพื้นเอาเดี๋ยวจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่แถวๆจุดตรงนี้นะ มีตัง
นะ
โอเคมาเลย
โอ้
สร้างได้
อืม
ให้เวลาแค่3วิ 1 2 3นี่เสร็จละ <laughs> ยอกยอกบ้านไม้นะมีตัง
มาหนูจะตั้งบ้านเด็กสาว
อ่ะก็ได้แล้วแต่แซนนะ ว่าแซนเป็น monster กระดูก ก็สร้างสีขาวไปซะ แล้วก็สีอะไรก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเราเป็นเด็กน้อย <laughs> ที่ตกลงมาในโลก Underground Undertale ดิ แป๊บนึง ทำไมอยู่ดีเกมค้าง อ๋อ โอ้ย ยาก อยากทางออกจริงๆ โอเคไป เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน นั่นอะ โอเคทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ แซนแล้วก็เรานะ ก็เราก็ทำการเอาหมาของเราเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่ดูบ้านของเรา ก็จะมีบ้านเล็กๆสำหรับน้องหมาที่น่าจะไม่เล็กแล้วแหละ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ <laughs> หมาหันมาเลย จะเป็นที่สำหรับแบบให้อาหารหมานะ นี่ก็จะมีอาหารให้มันนะทุกคน แล้วก็จะให้มันไปเลย เดี๋ยวคัดก่อน โอเคทุกคนก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ บ้านของเรา โอเค ต่อไปก็ไปดูที่บ้านของแซนเลยนะ อันนี้คือข้างในนะทุกคนบ้านเรา นี่ก็จะมีแบบ ที่มองนะว่าใครอยู่ข้างนอกอะไรยังไงนะ นี่ก็จะเป็น ข้างนอกนะทุกคน นี่ มีหลังคาด้วย แล้วก็มี หมาจรจัด <laughs> ต่อไปก็บ้านของเจ้าแซนนี่ข้างบนก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับเขาเรียกยังไงอะ เขามงกุฎ ก็แซนสร้างเองนะ เราไม่ได้สร้าง นี่ก็จะเป็นหมาข้างทางที่อยู่แถวๆบ้านแซน ที่แซนกะว่าจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงแต่มันอยู่นอกบ้าน <laughs> เอาไงเจ้าแซน โอ้โห ใส่ชุดเกราะเพชรมาเชียว
มา วัด
อะไร โอ้นี่มีน้ำด้วย น้ำข้างบ้านมีต้นไม้ เกี่ยวอะไรกับต้นไม้นะ ไอ้แซนเขียนอะไรอ่ะ
เออ มันเจียนน้ำที่มี อันนี้
ก็อย่าไปถือสานะแซนเลยอันนี้ <laughs> อ่านไม่ออก
เป็นประตู
ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็จะไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเลย
ยังมีได้ยังมีโปรโป
นี่มีกระจก มีกระจกยัง มีกระจกอยู่แค่ด้านนอก
นี่มันนี่นอมี
ก็จะมีรูปภาพเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็จะมีทั้งหมด